สนับสนุนโดย เบเนคอลกาแฟผสมแพลนสตานอล ชุดเครื่องนอนโตโต้ ยูโรคัสตาร์ดเค้กกย15โลชั่นทากันยุง ยาลดกรดไหลย้อนอะโมจินเยล
นี่แก้หน้าไปได้ข้อหนึ่ง
ค่ะ
ตอนนี้แก้ตัวแล้วครับ
ผมขอมาแก้ตัวครับในรอบต่อไป
ในรอบใบ้คำเพราะว่า
รอบนี้ครับ
เคยผ่านงานนี้มาแล้ว
ชำนาญ
ต้องเป็นเด็กๆเลยฮะ
ชำนาญแล้ว
ใบ้ได้หมดทุกคำเลยครับตอนเด็ก
โอ้โห
จะมาแก้ตัวจะมาเพิ่มฮะ พูดให้ดีนะฮะ
ๆไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
หมายถึงพี่นั่นแหละ
ในช่วงใบ้คำเนี่ยทีมที่มีคะแนนมากกว่าจะต้องใบ้ก่อน
ต้องเริ่มก่อนค่ะ
ครับ
ทีมคู่หูปาฏิหาริย์นะคะเชิญค่ะ คุณแคทใบ้ก่อน
ครับ
ค่ะ
เลือกคำใบ้ได้ในชุดที่ 3ถูกไหมครับ
ค่ะ
ชุดที่3นะครับพร้อมครับ เริ่มครับ
ที่มีพิษอะค่ะ
งู
ที่ต่อยแล้ว
ตะขาบแมงป่อง
แมงป่องถูกต้องครับ
นี่เลยคะ
มือข้อมือ
มือค่ะ
จุงมือ
จูงมือถูกต้องครับ
ที่อยู่สิงอยู่ในกล้วยอะค่ะ
สิงนักตานี่
ตานีถูกต้องครับ
ตัวดำๆบินได้
กระหังกระสือขังเท้า
ตัวดำๆบินอยู่บนท้องฟ้าน
ก อีแร้ง
มีคำว่าอี
บินอยู่ข้างบน
อีแร้ง
เป็นนกชนิดหนึ่งสีดำ
อีกา
อีกาถูกต้องครับ
ข้ามค่ะ
ข้ามครับ
แก้มแก้มปากแก้มตบแก้มลูบแก้ม
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไรคะ
มีคำว่าหน้าครับ
เป็นตัวเลขอะค่ะ
หน้า2 3 4หน้า5หน้า6หน้า7
หน้าไม่ใช่สุดท้ายอะค่ะ
หน้าแรกหน้า
คล้ายกับหน้าแรกอะค่ะ
ข้ามข้ามครับ
ผ่านครับ
อดีตปัจจุบัน
อนาคต
อนาคตถูกต้องครับ
ที่ร้องเพลงเพราะๆสมัยรุ่นคุณอาค่ะ
โอ้โหมีตั้งหลายคนผู้หญิงผู้ชาย
ที่ร้องเพลงคลาสสิกมากเลยอะค่ะ
วินัยพันธุรัตน์สุเทพวงศ์คำแหง
เป็นวงค่ะเป็นวงดนตรีค่ะ
Impossible
พูดขึ้นมาใครรู้จักเลย
รอยัลสไปซ์แกนเอ็ก
จะร้องเพลงเขาก็ร้องไม่ถูก
ข้ามข้าม
เกิดไม่ทัน
ผ่านครับผ่านครับ
มีคนหลายๆคนมารวมกันนะคะ
เป็นคาราวานเป็นกลุ่มเป็นพวก
คือเขาทำอะไรกันเขามารวมกัน
ประชุมครับถูกต้องครับ
เตะ
มีคำว่าเตะ
ตรงกลางเนี่ยค่ะ
เตะผ่ามา
เตะผ่าถูกต้อง
จะเสียดายอันนั้นน่ะ
หน้าหนึ่งครับ
หน้าหนึ่ง
โอ้โหหน้าอะไรที่เป็นตัวเลข2 3 4 5
ไล่มาหมดแล้วนะ
ขาดหนึ่งตัวเดียวใช่ทำไปได้
7คำจากคะแนนรวมเดิมเป็น11คะแนน
11คะแนนครับตอนนี้
ไปได้มากกว่า11
เชิญครับเชิญ
ไม่น้อยค่ะไม่น้อยค่ะ โอ้ให้คุณตั๊กใบ้ก่อนเลยเหรอ
ต้องบอกทีมนู้นก่อนเลยนะครับว่า ดูแล้วนี่ไม่ค่อยจะเท่าไหร่เลย
หมายถึงเขาเหรอครับ
หมายถึงแกนั่นแหละ
ตามหลังเขาอยู่9คะแนนใช่ไหม
9 คะแนนค่ะตามอยู่ 9 เอง
ใบมีเตรียม
ชนะเลยครับ
มีเตรียมไว้เท่าไหร่นะคุณนะ
30
30
พอไหม
เยอะไปนะผมว่า
เอาสัก7คำไหมล่ะ
7คำเหรอครับ
ก็ยังเยอะอยู่
เยอะอยู่ครับผม
เอาดีๆสิ
คุณตั๊กเลือกมาแล้วคำใบ้ชุดที่ 4 พร้อม เริ่มครับ
ผ่าน
เฮ้ย ไปก่อน
นี่
หน้า
หน้าค่ะ
หน้า
มีคำว่าหน้าครับ
โอเลี้ยง
หน้าดำหน้าดื่ม
กาแฟ ไม่ใช่
หน้าอะไรวะโอเลี้ยงกาแฟ
ตับไตไส้พุงหรือกางเกงที่นุ่ง
น้ำชา
น้ำชาครับ
ว่าชาค่ะ
หน้าชาโอ้โหดูมันใบ
ไป ไก่
ไก่
ทำอะไร
ไก่
จิกค่ะ
นี่
จิกตา
ดีมาก
ถูกต้องครับ
ไปข้ามเลย พระเมื่อเวลาที่ท่านจะไป
บิณฑบาต
ไม่ใช่
พระสงฆ์
ใช่
พระสงฆ์น้ำ
ถูกต้อง
ส่งน้ำถูกต้องครับ
พูดค่ะ
ส่งน้ำส่งน้ำเร็ว
ผ่าน คนเราเห็นของปั๊บ
ๆเกิดแก่เจ็บตายยกขึ้นมา
ดีมาก
ยกขึ้น
หมูอะไร
หมูหัน
ไอ้ทุยหมูอะไรอ่ะ
หมูอะไรหมูสามชั้น
ขอนแก่นเนี่ยขึ้นชื่อ
หมูยอ
หมูยอ
มียอค่ะ
ยกยอยกยอโอ้โหคำนี้ไม่น่าใบมันก็ใบ
รถดับเพลิง
ทำไมล่ะน้ำไฟไหม้
ไฟดับอะไร
มีคำว่าไฟครับ
มีคำว่าไฟค่ะ
ดับอะไร
ไฟดับไฟ
ไฟ
อันเนี้ยอะไรอยู่
วิ่งไฟ
ไม่ใช่
มีคำว่าวิ่งค่ะ
ไฟมาก่อน
วิ่งไฟวิ่ง
ไฟวิ่งถูกฮะ
ไปครับใช่ใช่
ถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ
ถูกแล้วถูกครับถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ไปสิอะไร
แฟนเรามักจะเรียกเขาว่า
ที่รัก
อ๋อถูกต้องครับ
เด้
อ้าวเฮ้ยถูกเหรอ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรดอกตะกร้อเตะ
ดอกค่ะ
ดอก
ฟุตอะไร
ฟุตบอล
เนี่ย
บอลดอก
ถูกต้องครับ
พอแล้วครับพอแล้วฮะ พอก่อน พอก่อน พอก่อนพอก่อน เดี๋ยวคะแนนมันจะเยอะไป พอก่อนพอก่อน
ยกยออ่ะยกยอเนี่ยใบทำไมผ่านไปเลยโอ้โห
เห็นของปั๊บต้อง
แล้วขอนแก่นอะไรขึ้นชื่ออันนี้ถ่ายเละเทะเลยโอ้โห
ได้เพราะจะแซงเพราะเขาหยุดเลยนะ
ผมพอแล้ว
เขาเพียงพอ
โอ้สุภาพบุรุษ
เขาเศรษฐกิจเพียงพอ
ครับผม
6คำ6คะแนนรวมเดิมเป็น8
8คะแนน ตามอีก3
อ้าว
ผมว่าเราพักสักครู่ดีไหม
ให้เขาไปตัดเตรียมกันหน่อยนะคะจะได้คำไหนจะผ่านคำไหนไม่เอานะคะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเรามีช่วงอยากใบ้อีกรอบหนึ่งค่ะ
ไปเตรียม
ครับ